อันนี้อีกคอกหนึงครับพี่น้องครับ <laughs> อีกคอกหนึง อยู่ใต้หลังคาคนนี่แต่ว่ากับเปียกคือกัน กินอาหารคือกันครับ กำลังเจริญอาหาร นะครับ เลี้ยงด้วยความรักครับ ความสุขแหลก ความสำเร็จแหลกก็คือความสุขครับ มีทั้งนกอีมูนกกระจอกเทศครับผม หน้าฝนกะ มาแม่มแหน่จังหน่อยครับ ฝากพี่น้องติดตามเลยเด้อครับผม กดแชร์ให้น้ำแน่ครับ ผู้ใด สนใจกะ กระทักมากครับ มีพ่อแบ่งอยู่ นะครับ สามเดือนสี่เดือนห้าเดือน มีพ่อแบ่งอยู่ครับ แข็งแรงดี นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ทักเข้ามาครับ หลายๆหม่องหลายๆบอล มือละประมาณยี่สิบ กว่า สายพุ่นละครับ ทักแชทเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้ครับผม เด้อพี่น้องเด้อเอาเอาเอา <laughs> อ้วน